ช่วงส่งสุขกับไปรษณีย์ไทย วิถีชีวิตใหม่ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของคนไทย โดยพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัด นั่นก็คือการช้อปปิ้งออนไลน์ ซึ่งการซื้อการขายเป็นเรื่องง่ายเพียงแค่ปลายนิ้ว ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ช้อปปิ้งได้จากทั่วทุกมุมโลก Thailandpostmart e-Marketplace ขนาดใหญ่ของไทย ศูนย์รวมสินค้าของดีของเด่นจากทั่วไทย ส่งตรงจากผู้ประกอบการท้องถิ่น เกษตรกรในชุมชนทุกพื้นที่ทั่วไทย ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ใครที่ชื่นชอบและอยากสนับสนุนสินค้าชุมชน ไม่ต้องเดินทางไปซื้อ เพราะไปรษณีย์ไทยเขาได้คัดสรรของดีของเด่น มารวมเอาไว้ใน Thailandpostmart พร้อมด้วยฟังก์ชันที่ทันสมัย รองรับการเข้าใช้งานที่หลากหลาย สินค้าแยกเป็นหมวดหมู่ มีรูปภาพพร้อมรายละเอียดสินค้า ไม่ว่าจะเป็นประเภทอาหาร ของอร่อยทั่วไทย ผลไม้ตามฤดูกาล ของดีประจำจังหวัด บ้านและสวน สุขภาพ ความสวยความงาม วัตถุมงคล สินค้าไปรษณีย์ และหมวดหมู่อื่นๆอีกมากมาย ที่สำคัญนอกจากจะตอบโจทย์สายช็อปแล้ว พร้อมจัดส่งด้วยมาตรฐาน ส่งเช้าได้บ่าย ส่งบ่ายได้วันรุ่งขึ้น ใครที่อยากเป็นแม่ค้าออนไลน์มีธุรกิจเป็นของตัวเอง ก็สามารถสมัครเป็นร้านค้าบน thailandpostmart ดอท คอม ได้อีกด้วยค่ะ เรียกว่าเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทช่วยอำนวยความสะดวกสบายในชีวิตเราได้ดีจริงๆค่ะ